บ่แม่นเรื่องบังเอิญที่เฮาเผชิญในตอนนี้ ถึงการจะทำแต่ก็มีทุ่มเท แจ้งกับ คนอื่น มีของดีบ่ฮู้รักษา น้องคือถิ่มคือปาบ่ฮักษาไว
อ่าแล้วตอนนี้ยัง
้ ถามมันขึ้นมาไวๆได้บ่
ภายในบางทีอะสิบที่สิบสิบเอ็ดนี่ก็ยังดีบ่
ฮะ ไวเท่าที่ไวได้ บ่อยากให้ฮอดสิบห้า
เขาอยากได้ขึ้นมาไวไว
บ่รักษาไว้ ปล่อยให้อ้ายเป็นสาวมือสอง ทักทายสบายดีเด้อเบิดสุผู้สุคนเนาะวันอาทิตย์ ปล่อยให้เจ้าเป็นสาวมือสอง สบายดีเด้อครับเด้อผู้ใดผ่านเข้ามาเด้อ สิมากวนคนในห้องน้ำเด้อบัดนี้เด้อ ฮัลโหล ลำแป เฮ็ดหยังหาน้อยมันเบิดได้บ่สู ฮัลโหล หาหลอกกวนคน สบายดีครับ ระวังหงายท้องกับโค้งๆตัวได้เขาเลิกกัน ฮะ หงายท้องกับโค้งๆตัวได้เขาเลิกกัน
จ้าบอกว่าคือ
มันบอกคือถามผมไหม ระวังหงายท้องกับโค้งตัวได้เขาเลิกกัน
อืม
หงายท้องกับโค้งตัวได้เขาเลิกกัน
จ้าบอกว่าเคย ง่ายดอกเนี่ย
หงายท้องตึบๆกับโค้งๆตึบๆตัวได้เขาเลิกกัน
แบบไหน
โค้งให้แบบ
อืม
มันบอกเคย นี่ห่าบอกคือ
จ้าเวลา
ใครมีประสบการณ์ใดเนี่ยมาสอนให้เบิ่ง สวัสดีครับ เงียบเหงาครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์มีลูกค้าครับผมมา แต่ละคนลบแต่ละมุมแต่ละแจ้คนแล้วเพิ่น สวัสดีครับ แล้วว่าสิมามันได้ครับ สวัสดีครับสิบเอ็ดยูเซอร์ครับผม
เจ้ากะว่าไวๆของเจ้าหั้นได้
สวัสดีนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยได้ครับผมคอมเมนต์ให้ผมอ่านหน่อยครับตอนนี้ฮะหิวแห้ง หิวแห้งเพิ่นว่า ใจหำฮ้อ
ปีจั่งใดกว่านั้นบ่ได้
ไว้กันบ่ได้บ่
ไวกว่านั้นบ่ได้บ่ อย่างหนึ่งสิบเอ็ดสิบสองจั่งซั้น
สวัสดีครับผม
ก็เว้ากับอ้ายน้อยว่าอยากได้ไวไว
สวัสดีนะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ครับให้กำลังใจได้ครับ เข้ามาเลยก็บอกกดใจเก่า
เขาบ่มีให้
เกลียดเดี๋ยวใด
บ่ให้ดอก
เกลียดแล้ว
เค เค เอ็น คำตอบแหน่ บ่ต้องหัวให้ ปากขอไมค์ให้กูแหน่
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเสือกจูงควาย ทักทายสบายดีครับผม เงียบแท้เขามาบอกคอมเมนต์ให้กันอ่านหวงคอมเมนต์ด้วยนี่ เธอนะ บ่เห็นอิหยังโทรศัพท์หน้าจอแตกนะ มันตกพี่น้องเอ้ยตกหน้าจอแตก มันมืดตึบๆอยู่
อืมสี่พันก็ฮอดนั่นแหละ
ฮะ
มันว่ามีเงินในโตเบิดมีสี่พันมันว่าสี่พันบาทได้สี่พัน
บอกแล้วว่าเก็บไปทางเขาสิส่งแต่ว่าเฮียเขา รับสมัครพนักงาน
ยืมน้ำพอดอกคนว่า
ฮะ
ฝากยืมน้ำพอ
ยืนน้ำข่อยนี่ก็ได้สิเบิกให้
สี่พันก็ฮอดค่ารถมีแต่สามพันพันสาม
หาพันจ้า
ต้องมีบาท
มีบัตรเดือจ้าไปกลับเลยสองรอบ ตัวเก่าลอยบอกเขาที่
บ่ได้ขี่รถตะเช้ามาตัวบ่แม่นเก้าร้อยพันสาม
เออพันสามจ่ายจอดฮอดที
สี่พันบาท ใช่
ไม่
สี่พันบาทหรือสี่พันกีบ
สวัสดีครับ
พันสี่พันบาทนั่นฮอด
ถ่ายพัสดุให้เจ้ดูหน่อย
ค่ารถมีแต่พันสาม
นี่นะครับคนงาม
ส่งถึงที่
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า เป็นเงาที่คอยปกป้อง
กูก็งามนะ
โอ้ย
ถ้าจะรู้ยังสองขีดมาส่ง
ว่าอีก
ก็ได้เด็กสอบ
สามสองก็มาส่ง
โอเคเลย
สวัสดีครับผ
เหนื่อยเลยจ้ะ
ม
เดี๋ยวมีพัสดุมาส่งเป็นผ้าสองกระสอบ
รับสมัครพนักงานสองตำแหน่ง แม่บ้านหนึ่งตำแหน่ง
มีแล้วค่ะ
ผู้จัดการหนึ่งตำแหน่ง
ยังไม่มีค่ะ
เจ็ดสิบวันแม่บ้านเขาทำความสะอาด
เออเต้
น้อยเอาไปเก็บไปชั้นสาม
น้อยเต้เอาไว้ใต้บันได
ก็บอกกันในเดือนของผมมาสิ
ตึกเรา เอาไว้บันได
เดือนเดือนของผมมาสิ
เอาไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยว
บอกเจที่เดือนของผม
เรื่องของผม
ไว้ไปส่งไว้ไปส่งซัก
ว่า
เรื่อง บอกว่าจ้างไปเนี่ย ค่ะ
สวัสดีครับบอยบกดไลค์กดแชร์
ตาก็ขี่เบิ้งแต่ว่าปวดเหี่ยวอยู่นี่ มันตกสวมตายอะ ไปเกิดใหม่ให้มองชั้นสาม
ไปเบิดแล้ว
ที่จะจอ
เมื่อจะจอก สวัสดีครับ เป็นจะได้เนี่ยอากาศหนาวอยู่บ่ครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นหนาวคักแท้ ฮะ อะไรลูกพี่ ครับครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ครับผม
ถ้าเปิดตะกร้าหน้าช่องมันไปเบิ่งก่อนเลยล่ะ กดเข้าไปนะโปรไฟล์มันมีกระตา
กำลัง นั่งเล่นอยู่เด้อ
ได้ดอก
นั่งเล่นอยู่เป็นจำนวนมากเพราะลูกค้าไม่มีครับ
มันเดียวค่ะ
วันนี้มีคอนเสิร์ตมาลงที่วัดศรีกัน ก็เลยเงียบ
วัดสี่กัน
วัดพุทธสยาม
วัดสี่กัน
ดอนเมือง วัดพุทธสยามดอนเมืองเขตกรุงเทพมหานคร สีเอาแล้วไล่ไปสามน้อง บ๊ายบาย สิบหายุดเสือเด้อครับเด้อ
แล้วแต่ มันถือมีห้าถูก
สิลงไล่แล้วได้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมลาไปก่อน